ดราก้อนบอล คุณกรุงเทพเดี๋ยวจะดราก้อนบอล ออกมาทางด้านนี้เลยครับมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปอยู่ใกล้ๆเลย
สวัสดีครับ
ดูแล้วทางด้านนี้ มีความรู้เรื่องแม่นาคบ้างไหมฮะ
ฮะ
กรุงเทพ
ไม่รู้ครับยากครับ
ไม่มีนะจะเจอคำถามนี้ถือว่ายากไหม
ยากครับ
ยากนะเขาได้ศูนย์ทางด้านนี้ถ้าศูนย์เท่ากันนี่เป็นเรื่องเลยนะ
นะ ก็กอดคอกันลง
ก่อนพอลงแล้วคนอื่นๆได้อาจจะเป็นศูนย์หมดก็ได้นะเป็นไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับจะอวยพรเขายังไงดีครับสำหรับคนที่ไม่เล่น
กินไข่ด้วยกันเอ้ยยัง
ขอให้กินไข่ด้วยกันแล้วกัน
ขอให้ได้เต็มครับ
ขอให้ได้เต็มนะครับอ้าวเชิญเข้าประจำที่เลยครับ คุณการันนะครับก็ไปอยู่ที่แท่นของทางเบียร์ช้างนะฮะแล้วก็มี3ล้านรออยู่นะฮะเราอย่างน้อยก็ยืนตำแหน่งแชมป์อยู่ตรงนี้สักช่วงเวลาหนึ่งนะครับส่วนกรุงเทพนะครับไปอยู่ที่แท่นของคาราบาว XO พิธีกรนะครับเบียร์ช้างบริษัทไทย1991จำกัดมหาชน มาดูนะฮะว่าคุณกรุงเทพจะเล่นในหมวดใดหมวดไหนนะครับที่เราจะมั่นใจที่สุด
ก็มั่นใจสุดก็คงต้องเป็น3วิอะครับ
ฮะ ตกลงเลขนะฮะ
เล่น3วิก่อนเลย
3วินี่คือทบทีละคะแนนคะแนนเลยนะ
ใช่ครับ
ฮัดชิวสะดุดหยุดหายใจข้ามไม่ได้เลยนะ
ครับ
ตกลงเลือก3วินะฮะ
มันไม่มีทางเลือกยังไงก็ต้องเล่นอยู่ดีอะครับก็
ตกลงเลือกแล้วฮะ
เลือกอันนี้แน่นอน
3วิโอ้โหท่านผู้ชมหยุดหายใจกันแน่นะครับ3วินะครับ
ครับ
ได้ลุ้นได้เสียวเลยนะครับ คือถ้าหากว่าอยากจะทำคะแนนเต็มที่ไม่มีสิทธิ์หยุดอะไรเลยนะฮะแต่ว่าคะแนนนี้น่าจะมากกว่า0ได้สัก1คะแนน
ก็ต้องทำให้ได้
เอาละฮะจะเป็นอย่างไรนะครับดราก้อนบอลนะครับ3วิครับ ต้องถือว่าใจเด็ดมากๆนะครับ25คะแนนนะครับถูกเท่าไหร่ก็ตามจำนวนคะแนนนะครับแต่ถ้าหากว่าถูกทั้งหมดนะครับ25คะแนนแฮปปี้จาก dtac มีให้อีก 10,000 ด้วยนะครับ 100,000 ก็ต้องได้100คะแนนเต็มนะครับ ถ้าเกิด ผิดพลาดหยุดไม่มั่นใจข้ามไปก็ ถูกตัดคะแนนไปนะครับตัวละครต่างๆเหล่านี้ชื่อว่าอะไรนะครับในดราก้อนบอลคะแนนที่1พร้อม ไปครับ
พระเจ้าคามิสามะครับ
ถูกต้องนะครับหานะครับ เอาละ ได้ไปแล้ว1คะแนนนั่นหมายความว่าเกมนี้ยังไม่จบนะครับการันหนังผีแน่นอนนะครับตกรอบ แต่ยังอยู่ตรงนี้นะฮะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะรอจนเสร็จเขาจะมาเข้าที่แทนเรานะครับจะดูว่าคุณกรุงเทพนั้นจะได้คะแนนเต็มทั้งหมดเท่าไหร่นะครับตรงด้านนี้นะครับ คะแนนที่2ครับชื่อว่าอะไรครับ ไปครับ
เซียนกะเรียนครับ
ถูกต้องนะครับ2คะแนนนะครับ เล่น3วินะฮะแล้วเล่นก่อนด้วยนะฮะแปลว่าบีบคนอื่นเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า คนอื่นมาเล่น3วิทั้งท้ายนี่จะถูกบีบคั้นเลยนะคะแนนที่3ครับชื่อว่าอะไรนะครับ ไปครับ
กินิวครับ
ถูกต้องนะครับ3คะแนนนะครับ ต้องไล่เก็บทีละคะแนนนะครับสูงสุด25นะครับคะแนนที่4ครับ ไปครับ
ปีศาจวัวงีมาโอครับ
ถูกต้องนะครับ นิวมาโอหรือว่าปีศาจวัวนี่ก็ถือว่าได้เลยนะครับให้แล้วนะครับแต่ว่าต่อมาทั้งคู่นี้ก็ถือว่าได้เลยนะครับคะแนนที่5ครับ พร้อมนะครับ ไปครับ
ลันจิครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ5คะแนนแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเก็บเล็กผสมน้อยนะครับคะแนนที่6ครับพร้อมครับ ไปครับ
ลีกูมครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ6แล้วครับ ทำเท่าไหร่นะครับ15 20นี่ต้องถือว่าไม่พอนะฮะต้องเลย20นะฮะจะถึงหรือไม่นะครับคะแนนที่7ครับ ไปครับ
มนุษย์แปลงหมายเลข17ครับ
ถูกต้องนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับทีละคะแนนทีละคะแนนนะครับ คะแนนที่8ไปครับ
คิบิโตะชินครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โห ตัวละครในดราก้อนบอลนี่เยอะแยะมากมายนะครับเขาจะเก็บทีละคะแนนครับคะแนนที่9ครับ ไปครับ
บีเดลครับ
ถูกต้องนะครับโอ้โห ไปเรื่อยๆครับจิตนิ่งๆครับสมาธิดีๆครับ แม่มันติดกันครับคะแนนที่10ครับ นะครับ
โบล่าครับ
ถูกต้องนะครับ มีเว้นวรรคนิดหน่อยนะฮะเจ้าตัวมีสะดุ้งเล็กๆนะครับแต่ว่า3วินะครับสมาธิดีๆครับคะแนนที่11ครับยังไม่พลาดครับ ไปครับ
ไซเบแมนครับ
ถูกต้องนะครับ11แล้วนะครับ แม่เป็นท่านผู้ชมจะกล้าเล่นหมวดนี้ก่อนหรือไม่ครับเขาเล่นครับ12ครับ ไปครับ
ชูครับ
ถูกต้องครับ ใกล้ๆครึ่งทางแล้วครับมาครับ13ครับ ไปครับ
ผู้เฒ่าสูงสุดหรือผู้เฒ่ากูรูครับ
ถูกต้องครับ โอ้โหครึ่งทางผ่านไปแล้วนะครับ แม่ถ้าได้เต็มขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะคนอื่นยุ่งมากๆเลยนะครับแล้วเล่นหมวด3วินี่บีบเขาก่อนเลยนะครับ14ครับ ไปครับ
10โทเมตาลิกครับ
ถูกต้องครับโอ้ยเอาละครับ ต่อไป15ครับ15ครับ ไปครับ
ดำครับ
ถูกต้องครับ ถ้าเราเดาว่ามีผู้ได้เต็มแน่นี่15ยังไม่พอนะครับที่เหลืออีก10ชื่อนี้ต้องได้หมดเลยนะครับพลาดไม่ได้นะครับ16ครับ ไปครับ
ราชาเบจิต้าครับ
ถูกต้องครับโอ้โห คุณต้องทั้งอ่านแล้วต้องจำด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหทีละคะแนนทีละคะแนนครับ ปีหนึ่งดูหนึ่งครั้งนะทางด้านนี้ครับที่ผู้รอบชิงนะครับ17ครับ ไปครับ
คูล่าครับ
ถูกต้องครับ ยังได้อยู่นะครับ18ครับ กล้าจริงๆพร้อมนะครับ ไปครับ
ดาบูล่าครับ
ถูกต้องครับ ใกล้หลัก20แล้วครับ ให้ถึง20ไปก่อนนะครับ19ครับ ไปครับ
ราชาเอมม่าครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ จากนี้ไปเป็นคะแนนสำคัญนะครับถ้า20นี่ยังได้ลุ้นนะฮะ อย่าพลาดตรงนี้นะครับ3วินาทีครับพร้อมนะครับ ไปครับ
กัปตันชิคเก้นครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ20แล้วครับโอ้โห เอานะครับ อีก5คะแนนเท่านั้นนะครับแม่ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับดูนะครับจะเต็มหรือไม่เต็มครับ21ครับ ไปครับ
ยากอนครับ
ถูกต้องนะครับ อีก4คะแนนแล้วนะครับเขาจะได้เต็มนะครับถ้าได้เต็มนี่มีโอกาสมากๆเลยนะครับเล่น3วิแล้วบีบคนอื่นก่อนเลยนะครับเนี่ย22ครับ ไปครับ
ซูเปอร์ปวิทครับ
ถูกต้องนะครับ โอ้โห มีเว้นวรรคอีกแล้วนะครับอีก3คะแนนนะครับ โอ้โหที่ถ้าได้นี่ยิ่งได้ใจมากเรื่อยๆนะครับ23ครับพร้อมนะครับ นะครับ
คุณต้าครับ
ถูกต้องครับ โอ้ ท่านผู้ชมนะครับที่ดูอยู่ขณะนี้ได้ยินเสียงขณะนี้ครับนี่คือรอบชิงนะครับแล้วขณะนี้นะครับดราก้อนบอลนะฮะแม่กำลังจะแผลงฤทธิ์นะครับเล่นนะฮะหมวด3วินะครับอีก2คะแนนนะครับ24ครับ ไปครับ
โอลีฟครับ
ถูกต้องนะครับ โอ้โห เขาเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ และนี่คือคะแนนสุดท้ายเวลาไม่ต้องสนใจนะครับเค้นออกมาให้ได้แล้วถ้าได้ตรงนี้นะครับนี่คือ25คะแนนเต็มในหมวดที่ถือว่าทุกคนยอมรับนะครับว่านี่คือหมวดที่ยากที่สุดเลยนะครับในทั้งหมด4หมวดนะครับ คะแนนสุดท้าย25คะแนนเต็มนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากตอบตรงนี้นะฮะดูสภาพของพงเทพนะครับจะทรุดลงหรือกระโดดดีใจนะครับพร้อมนะครับ ไปครับ
โอโบจามะครับ
ถูกต้องนะครับ โอ้โห ยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับ วิ่งไปหาเพื่อนฝูงเลยนะครับ โอ้โหเกิดเหตุแล้วนะครับเชิญทั้งคู่เลยนะครับมาทางหน้านี้เลยนะครับออกมาทั้งคู่เลยนะครับเป็นพงเทพครับ ว่าสุดยอดจริงๆโอ้โห ผมก็ แรกๆทำรายการนี้นะนี่ก็หลายปีแฟนพันธุ์แท้เอ๊ะทำไมปลายปีเนี่ยปัญญานี่คุยกับใครไม่รู้เรื่องไม่ใช่เป็นบ้าเลยนะเสียงมันหมดครับ โอ้มันตื่นเต้นเสียงตะโกนตะโกนนะครับเอานะครับเริ่มต้นแล้วครับเพียงคนที่2นะฮะคนแรกเนี่ย0คนที่2พงเทพดราก้อนบอล25คะแนนเต็ม แต่ว่าที่เหลืออีก4ท่านถ้าคุณแน่จริงนี่ผมพยายามพูดเบี่ยงทางนู้นแล้วถ้าคุณแน่จริงต้องเต็มเท่านั้นหมวดใดก็แล้วแต่คิดดีๆเต็มเท่านั้นถ้าไม่เต็มพงเทพยืนอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับนะครับเริ่มต้นกับสิ่งที่ตัวเองได้นะฮะแล้วเมื่อได้จะได้ไปอีกเรื่อยๆเลยทีเดียวแฮปปี้จากดีแท็นะฮะยินดีด้วยนะครับมอบให้พิเศษอีก10,000โอ้เอาพูดความรู้สึกขนาดนี้
ก็
ให้พูดให้เต็มที่
ตื่นเต้นมากมากกว่ารอบที่แล้วเยอะ
ทำไมกล้าหาญเลือกเพราะอะไรเนี่ยผมถามได้แล้ว
คือผมซ้อมอยู่ยาวนานมากๆเลยครับเกี่ยวกับตรงสามวิ
ทุกคนมีสิทธิ์ซ้อมทั้งสิ้นแต่ว่าหมวดนี้น่าจะเป็นหมวดที่ยากที่สุดสมาธิดีมากโอ้โหแล้วก็ทำสำเร็จจริงๆทีเดียวนะฮะ25คะแนนเต็มนะมีโอกาสมากแล้วขณะนี้นะครับอ้าวขณะนี้เราต้องส่งเพื่อนก่อนนะทางด้านนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะการันนะครับ0นะฮะตกรอบเรียบร้อยเชิญก่อนทางด้านนี้
ครับ
มา ส่งต่อคนต่อไปนะครับขึ้นแท่นด้วยคะแนนเต็มขณะนี้นะครับ 4 ท่านครับจะเป็นเรื่องใดขึ้นมาตรงนี้ต้องเต็มเท่านั้น25ครับ
เอาช่างเล็กละกัน
อยากได้ช่างเล็กก็เจ้าตัวยกมือด้วยนะฮะเรื่องราวของรถมือสองนะฮะ
อ่าเนี่ยครับ
ไม่รู้ว่าจะเล่นหมวดอะไรนะคุณต้องเต็มเท่านั้นบังคับตอบแล้วครับ เล่นหมวดใดเปิดมาต้องตอบเล่น3 วิต้องเต็ม ออกมาอยากได้ช่างเล็กบุญมาจะเป็นอะไรครับเป็น ออกมาอยากได้ช่างเล็กบุญมาจะเป็นอะไรครับเป็น รถมือสองมาแล้วครับ ผมบุญมารถมือสอง มาขอกำลังใจจากหลายคนมาทางด้านนี้ก็มาทางด้านนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงเขาก่อนนี้เป็นยังไง
ก็ยอดเยี่ยมมากครับเพราะว่า
บีบคั้นคนอื่นมาอย่างเงี้ย
25 แต้มกับ 3 วิเนี่ยเป็นเกมที่
ยากสุด
ยากครับก็
บีบคั้นบีบคั้น
ทำได้ดีมากครับ
ทำเสมอให้ได้เลยเดี๋ยวเขาว่ากัน
อ๋อมันเสมอแน่นอนอยู่แล้วครับ
ไม่มีอะไรบีบคั้นผมได้เลยทีเดียว
ครับผมไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะครับเอาเข้าประจำที่ทั้งคู่เลยครับเชิญเลยครับ เอาละครับ หนึ่งท่านนะครับเข้าประจำที่นะครับคุณพงเทพก็คืออยู่ที่ตำแหน่งของเบียร์ช้างกับ3 ล้านทางด้านนี้นี่คือตำแหน่งแชมป์นะฮะยืนอยู่นานๆรักษาแชมป์อยู่นานๆนะฮะ25 คะแนนเต็มนะครับคุณบุญมาต้องทำเต็มด้วยเหมือนกันนะฮะตอนนี้นะครับอยู่ที่แท่นของคาราบาว XO ครับ และทางด้านนี้นะฮะยืนหยัดอยู่นะฮะตลอดในการที่จะมอบรางวัลนะครับคือทางเบียร์ช้างนะฮะขอบคุณไปด้วยนะครับเอาละคุณบุญมา
จริงๆอยากจะเล่น3 วินะ
เอาได้ไม่ว่ากันทุกคนมีสิทธิ์
แต่ว่า
หัวใจนี่เข้าไปตรวจเช็คโรงพยาบาลไหมยัง ถ้าคุณตรวจมาแล้วคุณก็สามารถเล่นได้
ทุกอย่างยังสมบูรณ์ครับ ยังสมบูรณ์ครับ
เล่นหมวดอะไรดีต้องทำ25 คะแนนเต็ม
ครับ25 คะแนนต้องเป็นคำถามครับ
คำถามตอบ
ครับผม
ถามอะไรไม่รู้นะไม่มีสิทธิ์ดูคำตอบช่วยแล้วนะต้องตอบเท่านั้นนะฮะ
ครับ ไม่เป็นไรครับตอบเลยครับ
ตอบเลยนะ25 คะแนนเต็มถามตอบครับหลังจากคำถามจบนี่ต้องตอบและถูกเท่านั้นนะถึงจะไปยืนเบียดกับคุณพงเทพได้นะครับคุณพงเทพพยายามยันอยู่นะเพราะเราต้องการเป็นแชมป์เพียงคนเดียวนะครับเรื่องราวของรถมือสองนะครับเพราะนะครับ การหาข้อมูล เพื่อที่จะซื้อรถมือสองนั้นในปัจจุบันนี้ทำได้หลายวิธีหลายทางมากเหลือเกินนะครับไปเต็นท์ก็ได้เข้าอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับซื้อนิตยสารรถมือสองก็ได้หรือแม้แต่ดูจากหนังสือพิมพ์รายวันบางฉบับก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในอดีตนั้นนะครับหนังสือพิมพ์รายวันจะไม่มีการลงประกาศซื้อรถขายรถมือสองนะครับแต่ปรากฏว่าครับมีหนังสือพิมพ์อยู่ฉบับหนึ่งที่ริเริ่มนำเอาการประกาศซื้อขายรถมือสองมาลงและนับตั้งแต่วันนั้นถึงทุกวันนี้เป็นเวลาก็หลายสิบปีแล้วนะครับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เป็นฉบับเดียวที่ลงประกาศซื้อขายรถมือสองอยู่ทุกวันไม่เคยเว้นแม้แต่วันเดียว คำถามครับ ถามว่า หนังสือพิมพ์รายวันฉบับแรกของไทยที่มีการลงประกาศซื้อขายรถมือสองคือหนังสือพิมพ์อะไร และนะครับลงประกาศซื้อขายรถมือสองครั้งแรกเมื่อวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีพุทธศักราชอะไรครับ4 คำตอบครับ และอย่าลืมนะครับว่าบังคับตอบต้องถูกเท่านั้น
หนังสือพิมพ์อะไร
25ไม่ถูกตกรอบกลับบ้านเลยครับ
ไม่วิเคราะห์ตอบเลยไม่ดีเหรอครับ
ตอบเลยดีกว่าไหมเอา ได้ผมหน่อยครับ โอ้โห อย่าลืมนะครับว่า เราเล่นกับวัยรุ่นเนี่ยมันมักจะใจร้อน
ครับ ครับ
นะไม่ต้องบอกไม่ต้องวิเคราะห์อะไรขอตอบเลย
ก็ เห็นบอกว่าอายุมากแล้วเดี๋ยวจะเป็นลมอะไรไปเงี้ยยาดมอะไรเงี้ยชูกันมาเยอะตอบเลยดีกว่าครับ
ตอบดีกว่าแล้วไม่รู้ว่าหลังจากตอบนี้ใครจะเป็นลมแทนใช่ไหม
ครับผม
คนที่ไม่เล่นอาจจะเป็นลมก็ได้
ครับ
นะครับเราถามนะครับว่าหนังสือพิมพ์รายวันฉบับแรกของไทยนะครับที่มีการลงประกาศซื้อขายรถมือสองนั่นคือหนังสือพิมพ์อะไรต้องตอบชื่อหนังสือพิมพ์มาให้ได้นะครับและลงประกาศซื้อขายรถมือสองครั้งแรกวันที่เดือนปีอะไรด้วยนะฮะเอาอะไรก่อนดีครับ
กำลังไล่อยู่ฮะ
แม่ กำลังไล่อยู่นะฮะบอกวัยรุ่นบอกจะตอบนะฮะหนังสือพิมพ์นั้นชื่อว่า
กำลังไล่อยู่ฮะ หนังสือพิมพ์บ้านเมืองครับ
หนังสือพิมพ์บ้านเมืองนะครับกรรมการจดนะครับ4คำตอบนี้ต้องถูกนะฮะถึงจะมา25คะแนนเต็มได้นะครับผิดอันใดหนึ่งตกรอบกลับเลยนะครับ ประกาศลงนะฮะวันที่เท่าไหร่ครับเริ่มต้น
12ครับ
12นะครับจดครับ เดือนอะไรครับ
เมษาครับ
เมษายนนะครับโอ้ใกล้สงกรานต์เลย ปีอะไรครับ
2517ครับ
2517 4คำตอบต้องถูกเท่านั้นถ้าผิดอันใดอันหนึ่งนะครับตกรอบกลับบ้านหลังจากตอบแล้วฟาดนิ้วมาที่ปัญญาทันที คำตอบนะครับ บ้านเมืองนะถูกต้อง วันที่12ถูกต้อง เดือนเมษายน ถูกต้อง ตอบมาว่า 2517 ถ้าถูกจะ 25 คะแนนเต็มแต่ถ้าผิดตกรอบคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โห มาแล้วนะครับบอลมาแล้วนะครับ โอ้โห ขวดเดียวนะครับข้อเดียวนะครับ ต้องเต็มเท่านั้นนะครับเพราะว่า คุณพงเทพนะครับทำเต็มอย่างนี้นะครับโอ้โหจะบอกอะไรกับกองเชียร์ดีครับ
สู้สู้
แม่ สุดยอดเลยนะครับเป็นว่าทำคะแนนเต็มเหมือนกันนะครับ25คะแนน รวดเร็วนะครับเชิญสองท่านเลยนะครับคุณพงเทพมาด้วยนะครับ แม่คนอื่นๆที่ทำคะแนนมาแล้วก็ใช้เวลายาวนานคุณพงเทพต้องใช้เวลายาวนานคุณบุญมานี่วัยรุ่นจริงๆบอกไม่ต้องใช้เวลายาวนานเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นลมลุยเลย
ลุยเลยดีกว่าครับเราต้องยอมรับว่าเป็นเวลาเป็นเดือนนะครับผมบอกว่าทรมานมากกว่าที่จะมาถึงวันนี้นะครับ
ขอให้ได้แข่งสักที
แล้วก็เตรียมมาเป็นร้อยๆข้อถ้าหากว่ามันตรงสักข้อหนึ่งเนี่ยเราก็ตอบได้
เช่นข้อนี้เหมือนกัน
ถ้าไม่ได้ทำการบ้านเลยเนี่ยผมเชื่อว่าใครมายืนตรงนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยนะครับ 25คะแนนเต็มนะครั บและจะเป็นอีกหนึ่งท่านในขณะนี้นะครับแฮปปี้จากดีแท็กนะครับมอบกำลังใจให้อีก 10,000 ครับ เป็นว่าคะแนนเต็มเท่ากันยืนอยู่ตรงนี้2คนนะฮะ
หนังสือพิมพ์บ้านเมืองคือหนังสือพิมพ์รายวันที่ลงโฆษณาซื้อขายรถยนต์มือสองเป็นฉบับแรกของประเทศไทย โดยมีการประกาศครั้งแรกในฉบับวันที่ 12 เมษายน ปี 2517 ซึ่งในการลงโฆษณาครั้งแรกนี้ ปรากฏอยู่ในคอลัมน์ตลาดบ้านเมือง ซึ่งผู้อ่านสามารถประกาศซื้อขายของได้แทบทุกอย่างฟรี เป็นเวลา 2 วัน ซึ่งรถที่ลงประกาศขายครั้งแรกนั้น คือรถโฟล์กตู้ รถยนต์ปลินและรถยนต์แลนเซีย ซึ่งปัจจุบันหนังสือพิมพ์บ้านเมืองก็ยังคงมีคอลัมน์ให้ผู้อ่านได้ลงโฆษณาขายรถมือสองอยู่เหมือนในอดีตด้วย
ดูนะฮะว่าช่างเล็กบุญมาจะส่งใครมาครับตรงด้านนี้แล้วแต่ครับก็มีเหลือนะฮะตุ๊กตาบาร์บี้นะฮะฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ไวน์นะครับ
วาย
จะชิมไวน์หรือจะไปเที่ยวฝรั่งเศสหรือว่าจะสนุกสนานเพลิดเพลินกับความงามกับตุ๊กตาบาร์บี้สนุกทุกเรื่องแล้วก็บีบคั้นทุกเรื่องนะฮะออกมาตรงนี้นะฮะต้องเต็มเท่านั้น โอ้โหแม่นจริงๆวิโรจน์วายนะครับโอ้โห สวัสดีครับคุณวิโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาใกล้ๆทางด้านนี้นะครับพูดถึงสองท่านนี้หน่อยนะฮะ
เอาป้ายยาดมมาด้วยครับ
อย่าลืมท่านผู้ชม กลุ่มบุคคลต่างๆที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยแข่งขันกันไปมาจนเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นญาติแล้วนะฮะมีอำมีแซวกันนะฮะ
ครับ สนิทกันมากแล้วครับ
แต่ตัวเองแต่ละท่านต้องศึกษาอย่างเต็มที่เข้าประจำที่นะฮะหนึ่งท่านหนึ่งคนนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนี่สองคนนะครับมาเลยครับปรบมือด้วยครับ กดดันแล้วนะครับแล้วก็ช่างเล็กนะฮะคุณกรุงเทพไปอยู่ที่เบียร์ช้างนะฮะ3 ล้านนะฮะยังไงคือคู่นี้เดี๋ยวต้องมาชิงกันนะฮะแต่ว่าจะคุณวิโรจน์เข้ามาอีกด้วยหรือไม่นะครับคุณวิโรจน์นะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่แท่นของคาราบาว XO พิธีกรก็เช่นเดียวกันนะฮะเบียร์ช้างสนับสนุนนะฮะเรื่องราวของรางวัลแล้วก็ยินดีอยู่ทุกปีนะครับเรื่องราวของไวน์นะฮะเป็นความรู้นะฮะไม่ใช่ว่ามาสนับสนุนให้ดื่มหรือไม่ดื่มอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านผู้ชมก็ต้องดูเป็นความรู้นะฮะ เอาละครับตั้งใจดีๆครับคุณวิโรจน์4หมวดครับหมวดที่มั่นใจที่สุดที่จะต้องมาเสมอให้ได้คะแนนเต็ม เลือกจากอะไรดีครับ
คงเป็นหมวดที่สอง
ก็คือ
คำถาม
ถามตอบนะฮะตกลงเลือกถามตอบนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ถามตอบครับ พร้อมนะครับ ต้องถูกเท่านั้นนะครับ ฟังครับ ฉลากไวน์ ฉลากไวน์ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่นักดื่มไวน์นะครับให้ความสำคัญและต้องทำความรู้จัก เพราะนอกจากจะทำหน้าที่บ่งบอกยี่ห้อปีที่ผลิตนะฮะพันธุ์องุ่นแล้วก็อะไรต่อมีอะไรต่างๆที่เป็น คุณประโยชน์ข้อมูลต่างๆของไวน์นะฮะฉลากไวน์ถือว่ายังเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งสวยงามความขลังความจริงต่างๆที่